กดละ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ มาเจออาจารย์ ดร yasothara ศิริภาประภากร วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านพระอาจารย์เชียนถาวโรนะคะในการนำอาอาจารย์ลงมา in-depth interview แล้วก็ observation ในสถานที่นะคะ ที่นี่คือบ้านแตลนะคะตำบลแตลอำเภอศรีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ซึ่งด้านหลังของอาจารย์นี้นะคะ ถือว่าเป็นศาสนสถานโบราณในอาณาจักรของโบราณ อาจารย์เพิ่งรู้อยู่เมื่อตะกี้เองว่าที่นี่มีอาณาจักรของโบราณอยู่ด้วยนะคะ ก็คือศาสนสถานที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยของอาณาจักรของโบราณนะคะ จากที่เราได้เห็นก็คือนี่ก็คือจะเป็นศิลาแลงนะคะ จะเป็นศิลาแลงเป็นฐานนะคะของปราสาทนะคะ ซึ่งปราสาทแต่เดิมนั้นอาจจะสูงขึ้นมาขนาดนี้จากการที่เราได้สัมภาษณ์นะคะได้บอกว่าพื้นที่ตรงนี้นะถ้าลึกลงไปอีกก็จะเป็นปราสาทที่สูงมากจะต้องปีนขึ้นมา
อยู่ เป็น เป็นใช่เป็น
ด้วยซ้ำไปนะคะ ดังนั้นจากการที่เราได้มองเห็นแล้วว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ แต่เดิมเคยเป็นศาสนสถานสถานที่บูชานะคะ พระศิวะหรืออาจจะเป็นศาสนสถานในการประกอบพิธีกรรมในสมัยยุคของโบราณ เมื่อพัฒนาการมาสู่ยุคปัจจุบัน ชุมชน บ้านแตนโบราณนะคะ มีกลุ่มชาติพันธุ์ที่มาจากแขวงจำปาสักหรือประเทศลาวแขวงจำปาสักนะคะ ได้อพยพยกย้ายถิ่นมาด้วยเหตุผลทางการเมือง หรืออาจจะเกิดสงคราม อาจจะเกิดภัยแล้ง หรืออาจจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ก็ได้นะคะ เมื่อยกย้ายถิ่นมาที่นี่นะคะ สิ่งที่เราได้มาเห็นก็คือพระพุทธรูปโบราณสามองค์ ที่เป็นการสร้างในพุทธลักษณะแบบล้านช้าง หรือแบบลาวจำปาสักนะคะ อันนี้เป็นความอัศจรรย์ใจนะคะของอาจารย์ว่าวันนี้ถึงได้มาที่นี่เพื่อทำการจัดสร้างวิดีโอนำเสนอสู่สารมวลชนเพื่อให้เห็นว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อพิธีกรรมที่เกิดขึ้นมาในรอบปี ฉะนั้นในแต่ละปีนะคะ ในทุกวันที่ 13 เมษายนเช้ามืดนะคะ ลานหน้าที่นี่จะอุดมคับข้างไปด้วยเครื่องนะคะ สังเวยบวงสรวงต่างๆ มากมายนะคะ และจะมีผู้นำชุมชนนะคะที่มีองค์การบริหารส่วนตำบลผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ช่วยและผู้เฒ่าผู้แก่ตลอดจนถึงนำผู้กระทำพิธีกรรมคือเฒ่าจ้ำจะเป็นผู้มากระทำพิธีกรรมบวงสรวงสักการะบูชาศาลปู่ตาแห่งนี้ และศาลปู่ตาแห่งนี้มีความเชื่อและมีรายนามของท่านนั้นก็คือปู่มเหศักดิ์นั่นเองนะคะ ปู่มเหศักดิ์นี้มีหน้าที่ในการดูแลบ้านเมืองที่นี่ และนะคะก็จะมีศาลอื่นๆนะคะที่อยู่รอบนอกออกไป ซึ่งถือว่าเป็นรองจากปู่มเหศักดิ์เป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการให้น้ำและมีหน้าที่ในการคุ้มครองดูแลรักษาหรือพยากรณ์ให้กับชุมชนด้วยนั่นเอง และเหตุการณ์อัศจรรย์ชาวบ้านชุมชนก็ยังเห็นนะคะ เห็นความอัศจรรย์เห็นดวงวิญญาณนะคะ ที่ เดินออกจากศาลไปวัดนะคะ อาจจะพระภิกษุสงฆ์ก็ยังเห็น หรือชาวบ้านชาวเมืองก็ยังเห็นหรือเคยมีการโจรกรรมนะคะ เทวรูปที่อยู่ด้านในนี้โดยการตัดเสียนออกไปนะคะ แล้วก็โจรนั้นนะคะก็ไม่สามารถที่จะออกจากเขตพื้นที่นี้ไปได้ก็เหมือนกันลักษณะว่ายน้ำนะคะ อยู่กลางสนามหญ้านะคะ เหมือนว่ายน้ำเหมือนถูกจระเข้กำลังไล่กัดไล่อะไรอยู่นะคะ ทั้งๆทที่คนอื่นก็มามองเห็นก็ว่าว่ายอยู่กับโคกนั่นเองนะคะ ดังนั้นแปลว่าศาลนี้นะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยังมีกฤดานุภาพ และศาลนี้นะคะ ยังถือว่ามีบทบาทและอิทธิพลต่อชุมชนบ้านแตน เพราะชุมชนบ้านแตนจะมีการจัดสักการะบูชาในวันที่ 13 เมษายน ภาคเช้าจะมีการบวงสรวงแต่เช้ามืดนะคะ โดยชุมชนจะจัดเครื่องไหว้ต่างๆ ของแต่ละครัวเรือนมาที่นี่นะคะ เป็นแบบวิถีชุมชน และในช่วงประมาณ 8 โมงถึง 9 โมงเช้าจะมีการรำถวายหรือเรียกว่ารำบวงสรวงแก่พ่อมเหศักดิ์นั่นเองนะคะ
เป็นเป็นเป็นชุดชาวกูยบ้านแตน
เป็นชุดชาวกุยด้วยนะคะ
นะครับ
เป็นการสวมชุดเป็นอัตลักษณ์ของชาวกุยที่จะมารำถวายต่อหน้าศาลปู่ตาแห่งนี้ ท่านผู้ชมคะศาลปู่ตาแห่งนี้มีทั้งอิทธิพล มีทั้งบทบาท มีทั้งประวัติศาสตร์ มีทั้งเรื่องเล่าและมีตำนาน ตลอดจนถึงมีประสบการณ์ต่างๆ จากผู้คนที่อยู่บริเวณแถบนี้ ดังนั้นปู่ตาที่นี่จึงถือว่าเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของกลุ่มชนที่ยังมีการนับถือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกราบขอบพระคุณกราบสวัสดีค่ะ